สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาทำนะคะ การนวดหน้าท้องนะคะ เพื่อหน้าท้องที่แบนราบนะคะ ขณะนอนหลับนะคะ รวมถึงนะคะช่วยลดน้ำหนักตัวนะคะ รวมถึงลดไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ และขับถ่ายของเสียนะคะ กระตุ้นน้ำเหลืองนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ การที่เราอายุมากขึ้นนะคะ หน้าท้องนั้นจะพุงป่องมากยิ่งขึ้น สาเหตุหนึ่งมาจากการอุดตันของของเสียในกระเพาะอาหารนะคะ กล่าวอีกในหนึ่งคุณอ้วนขึ้นนะคะ สาเหตุที่แท้จริงจากการอ้วนขึ้นเพราะคุณมีไขมันอยู่ด้านบนของเสียที่อุดตันนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราจะมาแบ่งปันก็คือการนวดหน้าท้องเพื่อกระชับหน้าท้องนะคะ ให้แบนราบนะคะ ซึ่งเราสามารถทำก่อนนอนได้นะคะ จะช่วยขับถ่ายของเสียในตอนเช้านั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ เอวจะลดลงพุงจะยุบนั่นเองค่ะ วิธีการทำคุณต้องการกำจัดไขมันหน้าท้องนะคะ ไม่เพียงแต่การเผาผลาญไขมันอย่างเดียวนะคะ แต่ยังรวมถึงการล้างของเสียออกไปด้วยนะคะ การนวดระบายน้ำเหลืองในหน้าท้องเป็นประจำนะคะ จะช่วยปรับปรุงการเคลื่อนไหวของลำไส้ และปรับปรุงอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะ ยังส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดทำให้การหายใจและเคลื่อนไหวร่างกายนั้นราบรื่นนะคะ เป็นอย่างดีค่ะ เรามาเริ่มแบบฝึกหัดนี้กันก่อนค่ะ ซึ่งนะคะเราจะเริ่มด้วยการนะคะ ยักไหล่ขึ้นนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายนั้นผ่อนคลายมากที่สุดค่ะ ค่อยๆยักนะคะ ยักไหล่ขึ้นค่ะ ประมาณ1นาทีค่ะ ต้องนวดรักแร้ของเราก่อนนะคะ ตรงบริเวณรักแร้นะคะ จะมีนะคะในส่วนของต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้นี้เยอะมากๆเลยนะคะ การนวดบริเวณนี้จะทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองนั้นดีขึ้นค่ะ และการนวดนี้ยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันมะเร็งเต้านมอีกด้วยนะคะ เราจะนวดตรงนี้นะคะประมาณข้างละ1นาที ท่าที่3นะคะเป็นการวางมือแบบนี้นะคะเพื่อเขย่านะคะในส่วนของกล้ามเนื้อไขมันตรงนี้นะคะให้คลายตัวค่ะซึ่งเราสามารถกำจัดไขมันคุณนะคะด้วยการเขย่านั่นเองค่ะ ซึ่งการนวดนะคะจะใช้นะคะมือที่นวดเบาๆนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาท่าที่2กันค่ะเป็นการนวดหน้าท้องส่วนบนสุดนะคะเราจะนวดไปด้านขวาก่อนนะคะ1นาที เราจะนวดไปด้านขวาก่อน1นาทีค่ะ นวดช้าๆนะคะ เราจะสัมผัสได้ว่าเรารู้สึกสบายท้องมากๆ ใครที่มีอาการนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ จะช่วยได้ดีมากๆค่ะ มาค่ะ มานวดค่ะ มานวดด้านซ้ายกันต่อค่ะ ค่อยๆนวดนะคะ เบาๆค่ะ มาค่ะ หลังจบด้านบนแล้วเราต้องมาหน้าท้องส่วนกลางกันนะคะ หน้าท้องส่วนกลางจะดูบริเวณนะคะ ในส่วนของสะดือนั่นเองค่ะ นวดด้านขวาก่อนค่ะ นวดด้านซ้ายต่อค่ะ และนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ นวดท้องน้อยกันนะคะ นวดเบาๆนะคะ สัมผัสเบาๆเลยนะคะ ด้านขวาก่อนค่ะ 1 นาทีค่ะ ส่วนท่านี้นะคะเป็นการนวดนะคะ ดึงบริเวณรอบเอวนั่นเองค่ะ จะทำให้เอวนั้นคอดลงนั่นเองค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ทั้งหมดนี้ทำไม่ยากนะคะ ก่อนนอนนะคะให้ทำเป็นประจำนะคะ ซึ่งนะคะวิธีนี้จะช่วยนวดระบบน้ำเหลืองด้วยนะคะทำให้ระบบขับถ่ายนั้นดีขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เรายังมีคลิปอื่นเกี่ยวกับสุขภาพรอคุณชมอยู่ไม่ว่าการออกกำลังกายการนวดต่างๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ